ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชม Mitsu TL สองสามหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นของหายากเลย เรียกได้ว่าของหายากเลย มันพิเศษตรงที่หางมันจะพับได้นะครับ ปกติเราจะเจอแบบหางแยก หางแยกสองท่อน อันนั้นจะเป็นมารุยาม่าบ้าง หรือว่า ซี จี สองหกศูนย์ ของจีนที่ไปขายญี่ปุ่นบ้าง แต่ตัวนี้คือมันพับแล้วก็มันม้วนกลับมาฮะ ใส่ท้ายรถเก๋งได้ แต่พิเศษกว่านั้นนี่คือในขณะที่มันงอมาเนี่ย ใบมีดก็ยังหมุนได้ไว้คุณผู้ชมนะครับ อันนี้มิตซูบิชิจริงๆมาเป็นแฮนด์เดี่ยวนะครับ แล้วก็ผมอะเติมแฮนด์เขาควายแล้วก็ multifunction ให้นะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการใช้งาน เป็น ยี่สิบสาม ซีซี มิตซูบิชิสตาร์ทเบา มาพร้อมกับโช้คออโต้นะฮะ สองจังหวะนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อน น้ำหนักก็เดี๋ยวก่อนนะ น้ำหนักนี่ก็จะประมาณสัก ห้าโลได้นะ ประมาณ ห้าโลได้พี่
มันหนักอะไร
อ่า มันหนักไอตัวนี้นิดนึง ความยาวหางมันก็จะเท่ากับเครื่องทั่วไปนะฮะ แต่มันพิเศษตรงมันพับได้ อ่า ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ เบาๆ ลากออกเบาๆ แฮนด์ก็ใส่เป็น multifunction ให้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นไกนะฮะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ทั้งหมดนะครับ เอ่อ ตัวนี้ทำคลิปทิ้งไว้เพราะว่ามันหาดูยาก แต่ว่ามีลูกค้าปิดหลังไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอดูรีวิวเครื่องหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็จัดให้จัดให้ แล้วก็จะทำคลิปนี้แปะไว้หน้าช่อง เพราะว่าหาดูยากเหลือเกิน เดี๋ยวลองอ่าสาธิตวิธีการพับนิดนึงนะฮะ วิธีการพับพี่สังเกตนี่นะ ไอ้ตัวเนี้ยต้องงัดมันขึ้นมาก่อน งัดมันขึ้นมาปุ๊บ ให้มันค้างเกิงเดิงนี้ ค้างเกิงเดิงแล้วปุ๊บ คลายนี้ คลายให้มันตรงร่อง แล้วก็ง้างมันออกมา แล้วก็คลายตัวนี้อีกทีนึง อ่ะพี่โหดคลาย หมุนคลายล็อก อ่ะ แล้วก็พับ พับ อ่า นี่ พับเลย พับให้สุดเลย นี่เป็นไงฮะ แล้วก็พับแฮนด์ลงก็ใส่ท้ายรถได้เลย เออ มันเก๋จังเลยวะพี่น้องวะ คิดได้ไงวะเนี่ย ฮะโหด มันคิดได้ไงวะ อ่า นะครับ แล้วถามว่ามันเอียง สี่สิบห้า องศาก็ได้นะ ก็คือพี่ก็ล็อกตรงนี้ไว้ ล็อกตรงนี้ อ่าลงเอียงดิโหด เอียง เอียงดิ อ่า เอียงปั๊บ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่ามันจะหมุนไหมนะฮะ อ่ะ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน อ่ะ เออ ที่เก้าสิบองศาพี่น้อง โอ้ มีใครตัดหญ้าท่านี้บ้างวะ เก๋เก๋จังเลย นะครับ น้ำมันหมดหรือมั้งนะ น้ำมันไม่มีแล้ว เติมน้ำมันก่อน น้ำมันเพิ่มนิดนึงก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยฝาถังมันจะเป็นลักษณะแบบปิดสนิทนะครับ หมุนให้แน่นได้เลยนะครับ หมุนปิดให้แน่นได้เลย เพราะว่าเขาจะระบายอากาศตรงนี้ อ่า สีแดงๆนี่ก็โช้คออโต้นะ วิธีการเล่นตอนเช้าก็งัดอย่างนี้ อ่า ตอนนี้แยกน้ำมันแล้วก็งัดโช้คนะครับ สตาร์ท อ่า ติดแล้วก็โช้คกลับมา นี่นี่นี่ เออนี่เว้ย โอเคพอ อ่ากิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ เออคิดได้ไงวะเนี่ยมันเก่งจังเลยวะ นะครับก็เอาคลิปนี้แปะไว้หน้าช่องเพราะว่า มันหาดูยากเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แต่ญี่ปุ่นมันก็แจ๋วเนาะ คิดได้ไงวะเนี่ย คำถามต่อมาถ้ามันเสียทำไงครับก็เปลี่ยนเป็นกระบอกปกติก็ได้ครับ ถ้าเปลี่ยนกระบอกก็ ก็เป็นหางตรงปกติ ทีแรกว่าจะขึ้นประมูลนะนี่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า ครับอ้าวขอบคุณนะฮะเก็บคลิปนี้ไว้ครับสวัสดีครับ